พันสองร้อยกว่า ปีก่อนก็พันหนึ่งร้อย ตรงนี้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะก็ก็ขึ้นอยู่กับไอ้งบประมาณภาพรวมของประเทศ ที่ ตอน เอ่อ จำไม่ได้ปีห้าหนึ่งมั้งเคยขึ้นไปพันสี่ แล้วพอมีเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์มันก็ลดลงมา แล้วก็ขึ้นมานิดนึงแล้วก็เกิดน้ำท่วมก็ลดลงไปอีกนะ มันอย่างเงี้ยมันอย่างนี้อย่างนี้ เราแบ่งเป็นกลุ่มใช่ครับ กลุ่มเราเรียกว่าเป็นฝ่าย ฝ่ายนี่ฝ่ายก็ขึ้นอยู่กับว่า ภารกิจมีอะไรบ้าง เช่นฝ่ายนโยบายประเทศ ก็คือทำสนับสนุนงานวิจัยที่ออกเป็นเชิงนโยบาย ฝ่ายเกษตรก็ทำ ให้การ สนับสนุนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตร นะครับ ฝ่ายอุตสาหกรรม ชุมชน ท้องถิ่น และมีฝ่ายวิชาการก็ทำงานวิจัยที่เป็นลักษณะวิจัยพื้นฐาน และมีโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกก็เป็นการผลิตนักวิจัยระดับปริญญาเอก ครับ งานวิจัยที่สำคัญในในทุกๆด้านนะ เพียงแต่ว่าเรา ก็ยังอย่างที่มันก็กลับไปเรื่องงบประมาณเมื่อมัน จำกัดเราก็ ทำวิจัยได้จำกัดในแต่ละ แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม เติมอะไรอีกก็มัน ก็ต้องเรื่องของคนกับเรื่องของงานวิจัย สองอย่าง ก็คืองานวิจัยมันจะต้อง ทำมากพอที่จะสร้างนวัตกรรมของเราเอง แล้วก็ ของคนตัวตัวคนที่เป็น เป็นอะไรนะเป็นทรัพยากรที่ที่เป็นคนงานเป็นอะไรพวกนี้ก็ต้องต้องยกระดับ ขึ้นเช่นเดียวกันนะ เพราะไม่งั้นเราก็จะใช้ จะแข่งด้วย <coughs> ค่าแรงนี่มันไม่ได้แล้วใช่ไหมมันเลยสมัยนั้นมาแล้ว แต่ว่าในภาพรวมมันมันมันต้องมีอีกแล้วก็ คือไม่ใช่ว่าทำไปห้าปีแล้วมันก็เสร็จเรียบร้อยมันไม่ใช่ ก็ดูประเทศที่พัฒนามันก็จะมีงานวิจัยต่อไปเรื่อยๆทำตลอดแล้วก็ หาอะไรใหม่ๆที่เป็นนวัตกรรมออกมา
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราบอกว่าแพลนอีกห้าปีสิบปีทำวิจัย แล้วก็ยกระดับแล้วก็หยุดไม่ต้องทำอีกมันไม่ใช่ ปีนี้ก็มีเริ่มโครงการใหม่ โครงการพัฒนานักวิจัยและงานวิจัยเพื่ออุตสาหกรรม เราเรียกว่าพอวออันนี้ก็เป็นการสร้างคน ที่ที่อยากจะให้ อุตสาหกรรมทำทำวิจัยมากขึ้นเนี่ย โครงการนี้ก็จะช่วยผลิตปริญญาโทปริญญาเอกที่ให้ทำวิจัยได้นะครับเพื่อที่จะไปเตรียมตัว รองรับให้กับภาคอุตสาหกรรม ส่วนที่สองก็อาจจะเป็นวิจัยพื้นฐาน ทาง วิชาการ แล้วก็ส่วนที่สามก็เป็น งานที่ วิจัยประยุกต์นะครับที่ ที่เราต้องผลักให้มันใช้งาน เพราะอาจจะฝากว่าตรงสร้างบุคลากรเราก็จำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการ ไปควบคู่กับการเพิ่มงบประมาณ แล้วก็ ไอการผลักดันงานวิจัยให้ใช้ประโยชน์นี่อาจจะต้องทำให้มากขึ้นนะครับ